รัฐบาลนี้หนาวหรือเปล่าไม่รู้ หรือมั่นใจว่า นิรโทษช่วงนี้ มันเป็นช่วงจังหวะสถานการณ์มันต่างกับ ยุคท่านยิ่งลักษณ์ท่านทักษิณคุณอภิสิทธิ์ใครจะใครก็ก็ รอดคุณสุเทพ ก็ยังอยู่สบาย ก็ก็น่าจะแหม ให้มันสบายร่วมกันพร้อมกันอย่างสุขสันต์ ถ้าเรายังไม่ปรองดองกันยังไม่ให้อภัยกันสองตัวเนี่ยรัฐบาลนี้ถือถือว่าทำไม่ได้เท่าไหร่เลยนะไอ้เรื่องปองดองไปไปมามาในพรรคเองก็ไม่ปองดองอีก ทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาลโอ้มันเวรกรรมของประเทศเพราะนั้นถ้าประเทศออกจากวงจรอุบาทนี้ได้เจริญ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณได้ณบัดนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชม เรายังคงอยู่กันที่วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้รายการกัลยาโณโอเค รายการสนทนา การบ้านการเมืองและเรื่องศีลธรรม กับนมัสการพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณครับ
เจริญพร
หลวงพ่อครับ คุยสองวันมาแล้วคุยเรื่องคดีถุงกล้วยแขกเสร็จแล้วคุยเรื่องคดีน้องชมพู่ คนละอารมณ์นะฮะ วันนี้คุยอีกอารมณ์หนึ่งนะครับหลวงพ่อ นิรโทษกรรม กฎหมายนิรโทษกรรมกำลังจะกลับมาอีกแล้วครับไม่รู้ว่าบวกลบคูณหารยังไงดี ถามหลวงพ่อเลยครับ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ต้องขอ ต้องขอรอฟังว่าแบบสุดซอยหรือครึ่งซอย หรือเริ่มต้นแล้วไม่เอาสักซอย ก็ต้องดูตรงนี้เพราะว่าคราวที่แล้วมันพังเพราะคำว่าสุดซอย ไปทั่วถึงหมด แต่ถ้าถามว่ามันดีไหม ในหลักพุทธศาสนาบอกว่า รีบขอโทษไวๆ รีบให้อภัยเร็วๆ เปลวนรกจะไม่เผาอกเผาใจทุกฝ่าย เพราะว่า ตอนนี้อาตมาเพิ่งทราบข่าวว่า หลายคน ต้องเดินขึ้นลงขึ้นศาล แล้วแล้วเราเรา เสียเวลาทำมาหากิน เสีย อารมณ์ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างปกติสุข จะได้มีชีวิตสร้างบารมีก็ต้องมาคอยแก้ไขเรื่องคดี นั้นวันวันหนึ่งชีวิตหมดไปกับการ สร้างคดี มันไม่ได้แน่นอน ฉะนั้นถ้าตั้งใจกันจริง เพื่อความสามัคคีปรองดอง ตอนนี้ กลัวเหลือเกิน ว่าพรรคการเมืองก็แตกกันจัง ประชาชนก็ เริ่มรับทำท่าจะก่อวอร์ด ถ้าเลิก กฎหมายฉุกเฉินเนี่ย ก็ยังไม่รู้ ว่าจะเกิดอะไรกันหวัดหวั่นกันอยู่ แต่ถ้า ให้อภัยกัน แล้วก็ ขอโทษกัน มันน่าจะทำให้ประเทศชาติดีกว่านี้ คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว เขาติดคุกมาก็นานแล้ว ถ้าเขาได้ออกมาเป็นผู้นำครอบครัวบ้าง แทนที่ครอบครัวจะล่มจมตกต่ำ ก็อาจจะยกระดับขึ้นมา ก็คิดกันนากันให้ดีอะแต่ถามว่า มันมีคุณไหมมีคุณ แต่มันจะมีโทษตรงไหนที่คนไม่เห็นด้วยฝ่ายหนึ่ง ไปปล่อยพวกนี้ได้ไง ไปยกโทษได้ได้ไง มันเข็นฆ่าพวกฉัน ต้องข้ามกับพวกฉัน ถ้าเป็นอย่างที่หลวงพ่อพุทธทาสว่า ถ้าจะอยู่โลกใบเนี้ยอยากจะอยู่ในโลกเนี้ย ยังมีความสุข อย่าเที่ยวประยุกต์ สิ่งทั้งผองเป็นของฉัน ถ้าประยุกต์เป็นของฉันของเขาของเราพวกเขาพวกเราพวกมัน พวกเราให้อภัยพวกเรานิรโทษ อีกพวกหนึ่ง ก็เป็นเอาตาย อันนี้มันอยู่กันลำบาก
จริงๆแล้วหลวงพ่อเรื่องเกี่ยวกับ การเดินขบวนประท้วงหรือว่ามีม็อบเนี่ย มันมีมาเป็นสิบปีแล้วนะหลวงพ่อสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็
เขาก็ได้รับโทษไปเยอะแล้ว
ครับทีนี้ปัญหาคือเวลาเวลาผมจะจะถามเรื่องนี้หลวงพ่อเนี่ย ต้องเรียนเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า มันมีความจริงปรากฏอยู่หลายเรื่องความจริงในที่นี้ก็คือว่า มันมีผู้ทำผิดแล้วถูกรับโทษอยู่จริงนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีผู้ทำผิดแล้วยังไม่ได้รับโทษ หลวงพ่อลองนึกนะฮะมีคนรับโทษอยู่รับโทษแล้วกับยังไม่ได้รับโทษ เมื่อถึงเวลาจริงๆใกล้ๆวันจะนิรโทษกรรมผมไม่พูดว่าฝ่ายไหนฝ่ายไหนแล้วกันปรากฏว่ายกเลิกหมดคำถามคือแล้วไอ้พวกที่รับโทษไปก่อนนี่ <laughs> ถือว่าเป็นความโชคร้าย หรือเป็นความเป็นธรรมหรือเปล่าอีกในรูปแบบหนึ่ง
แต่ว่าโชคร้ายมันก็ร้ายไม่ตลอดเรียกว่าร้ายไม่ยาวมันยังถูกตัดทอนให้ร้ายแค่ไปครึ่งหนึ่งแล้วกลับมาดีครึ่งหนึ่งถ้าสมมุติว่าจะต้องติดไปห้าปีสองปี มันก็แย่ คนอยู่ในนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่มีความ สุขเท่าไหร่หรอก
แล้วก็มีอีกหลายคนที่บอกว่าติดจนออกมาเรียบร้อยแล้วอีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ติด อันนี้เวลาผมพูดในรายการเนี่ยผมขออนุญาตหลวงพ่อนะเป็นครั้งเป็นครั้งแรกๆที่เราคุยในรายการแล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์ทุกฝ่ายนะฮะหลวงพ่อซึ่งซึ่งเราขอขอบคุณทุกฝ่ายนะฮะที่เข้ามาคอมเมนต์เรานะฮะเพราะว่าเรามีความประสงค์ที่จะให้คนดูเนี่ย มาจากทุกๆด้านเลยไม่ใช่ว่าอยากจะดูเราอยู่ฝ่ายเดียวนะฮะ สิ่งหนึ่งที่มีคนถามคำถามที่คล้ายกันก็คือว่าความจริงอ่ะยังไม่ปรากฏเลยอ่ะ การนิรโทษกรรมเนี่ยจะเกิดปัญหาเหมือนกับที่หลวงพ่อพูดครั้งแรกไหมครับว่าสุดซอย จะเกิดปัญหานี้ไหมครับหลวงพ่อหลวงพ่อมองปัญหาเป็นในทางในทางลบบ้างไหมอ่ะอาจจะมองโลกในแง่บวก
ไม่รู้นะ คนที่คิดทำเรื่องนี้ โดนขับไล่ ไปแล้ว รัฐบาลนี้หนาวหรือเปล่าไม่รู้ หรือมั่นใจว่า นิรโทษช่วงนี้ มันเป็นช่วงจังหวะสถานการณ์มันต่างกับ ยุคท่านยิ่งลักษณ์ท่านทักษิณ คุณอภิสิทธิ์ใครจะใครก็ก็ รอดคุณสุเทพ ก็ยังอยู่สบาย ก็ก็น่าจะแหม ให้มันสบายร่วมกันพร้อมกัน อย่างสุขสันต์
เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามองในเรื่องของความเป็นธรรมมันก็มีความเป็นธรรมอีกแบบหนึ่ง
แบบหนึ่ง
มองในความเป็นกลางหลวงพ่อก็ถามว่ากลางตรงไหน
กลางของไทย
กลางของใคร นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดปัญหาหลวงพ่อมองว่ามีไหมฮะเอาเอาตรงๆเลยฮะ
ถ้ามันไม่มีใครจุดชนวน ถ้าทุกคนมี ไอ้คำว่าหัวใจอภัยอยู่ใน มีความอภัยอยู่ในหัวใจเนี่ย ก็ชอบ แต่พวกนี้ เอาเป็นเอาตาย มันต้องควรจะได้รับอย่างนั้นอย่างนั้น อันนี้เขาก็คงไม่เห็นด้วย แล้วก็คงปลุกระดมกันเหมือน ข่าวที่ สุดซอย ถ้าข่าวนั้นไม่สุดซอย ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาขับไล่ ถ้าไม่เอาทักษิณเข้ามาด้วย ปล่อยทักษิณไปสักคน คนอื่น แต่นี่ทักษิณเป็นมนุษย์ประหลาด คนรักก็มาก คนชังก็เยอะ
อืมอืมหลวงพ่อครับถ้าเราไม่มองในเรื่องของนิรโทษกรรมเลยอันนี้ผมจะถามหลวงพ่อแบบ แบบว่ามองภาพรวมเฉยๆ ถ้าสมมุติวันนี้วันนี้หลวงพ่อมีอำนาจนะมีอำนาจเลยอ่ะ บอกได้ด้วยว่าให้ใครทำอะไรเนี่ย หลวงพ่อคิดว่า อะไรที่น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดกับปัญหาบ้านเมืองในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาครับ
มันไม่มีอะไรเท่ากับปองดอง เราทำไม่สำเร็จ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลย สามัคคีปองดองทำให้หนักกลายเป็นเบา ยากกลายเป็นง่าย ช้ากลายเป็นเร็ว ภัยมากก็กลายเป็นภัยน้อย ถ้าเรายังไม่ ปรองดองกัน ยังไม่ให้อภัยกันสองตัวเนี่ย รัฐบาลนี้ถือถือว่าทำไม่ได้เท่าไหร่เลยนะไอ้เรื่องปองดอง ไปไปมามาในพรรคเองก็ไม่ปองดองอีก ทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาล โอ้ มันเวรกรรมของประเทศ เพราะนั้นถ้าประเทศออกจากวงจรอุบาทนี้ได้ เจริญ อาตมามั่นใจเจริญมาก เพราะอาตมาก็มีประสบการณ์ในวัด เวลามันแตกแยกกันเนี่ย มันจะแตกมันก็แตกประหลาด จู่ๆก็จะขับไล่เราอย่างเงี้ย จู่ๆก็จะขับไล่หัวหน้าพรรคนี้
หลวงพ่อถามจริงมีเรื่องนี้ในวัดด้วยเหรอครับ
มี
โอ้ ตายแล้วท่านท่านผู้ชมฮะรู้สึกว่าอินไซต์มากเลยหลวงพ่อแอบเล่าแบบไม่ต้องระบุตัวบุคคลได้ไหมครับเรื่องเป็นยังไงหลวงพ่อแก้ยังไงครับ
แต่มาก็ ถ้าเขาอยากให้เราไปแล้วก็ไป มาไป แต่ประชาชนชาวบ้าน วัดนี้สร้างมากับมือ และถ้าไม่ใช่พระพยอมสร้างคงไม่มีแบบนี้ ไม่ใช่วัดแบบนี้ และที่สำคัญ เจ้าคณะจังหวัด ท่าน เห็น ไม่ใช่ไม่ได้ ลูกศิษย์แท้ๆเนี่ย จะมาไล่ ท่านก็เลยต้องข้ามเลยดึงอาตมากลับมาใหม่ แล้วก็ไล่ฝ่ายนู้นไป ฝ่ายนู้นก็ต้องออกไป เพราะว่า ทุกอย่างนะ มันอยู่ที่ผลงาน ค่าของคน อยู่ที่ผลของงาน ถ้าเราเป็นคนไม่ทำงาน บวชมาไม่เคยเผยแพร่สงเคราะห์ พัฒนาอะไรไม่เคยทำ เนี่ยอาตมาต้องไป กระเด็นแน่นอน แต่ถ้ารัฐบาล ผลงานเผยแพร่ทำดีหมด รัฐบาลอาจจะ ใช้กฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อ
อันนี้ อันนี้หลวงพ่อกำลังจะเปรียบเทียบให้ดูว่าเอาเอาเอาการเมืองในวัดเนี่ยเปรียบเทียบการเมืองภาค
เออ ใช่ ใช่
รัฐบาลเลยนะฮะ
ใช่
หลวงพ่อจะให้ยังไงนะทำผลงานให้ดีกว่านี้
ใช่รัฐบาลในผลงานนี้เด่นเลยให้ประชาชน ห่วงใยรักใคร่ท่วมหัวใจ แต่ว่าขอชมหน่อยนะใครจะไปด่ากันข้างเดียวไม่ได้ อาตมาเพิ่งฟังนายกพูดเมื่อสองวัน พูดครั้งนี้พูดได้ดีที่สุด พูดได้ดีที่สุด ท่าที สำเนียงอารมณ์เหตุผล
การการการโพสท่าด้วยหลวงพ่อ
อ่าใช่
การการการโพสท่าด้วยนะเปลี่ยนเปลี่ยนมุมกล้องด้วยนะฮะ
เออ เปลี่ยน ไม่เหมือนทุกครั้ง ทุกครั้งมีอารมณ์ฉุนเฉียวมีอะไรต่ออะไรคราวนี้เยือกเย็นเหตุผล ชัดมาก
หลวงพ่อ
เรียกว่าได้คะแนนเยอะ
อืมเห็นไหมฮะ
เที่ยวนี้นะ
อ่า
ไม่คิดถึงเที่ยวก่อนนะ เอาเฉพาะเที่ยว
ท่านท่านผู้ชมที่บางทีดูรายการบอกว่ารายการนี้บางทีด่ารัฐบาลอันนี้ชมนะครับ อันนี้หลวงพ่อก็ไปชมรัฐบาลนะครับ
ก็มันถ้าถ้าเรื่องชมแล้วไม่ชม
อ่า
มันก็เป็นคนอคติ
แต่แต่ว่าหลวงพ่อก็ไม่ได้ตอบนะฮะว่าจะอยู่จะจะทำรักษาภาพพจน์อย่างนี้ได้นานหรือเปล่า
ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็แซวกันเล่นนะฮะก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับพอดีผมไปเปิดใน เอ๊ะมีใครทำอันนี้เอาไว้เนี่ยผมไม่แน่ใจมีเขียนคำว่าการกระทำของตนเองก็ยังมิได้ถูกใจตนเองเสมอไป นับประสาอะไรกับการกระทำของผู้อื่นเป็นคำของท่านพุทธทาสภิกขุ โอ้โหผมผมจบด้วยคำนี้แล้วกันนะฮะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม เทปนี้สั้นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องการเมือง ในวัดผสมกับการเมืองของรัฐบาลหลวงพ่อทำได้กลมกลืนมากนะฮะ ถือว่าเป็นการยกตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ตำหนิเรามานะครับว่าไม่ยอมเชียร์รัฐบาลเลยเอ่อเทปนี้อาจจะมีคนตำหนินะฮะว่าไปชมรัฐบาลทำไม <laughs> คือไม่เป็นไรนะครับอะไรก็ได้นะเกิดขึ้นได้ทุกด้านเหมือนกัน
ขอทิ้งท้ายภาษิตนิดนึง
ครับ อ่าได้ครับหลวงพ่อฮะ
เขาบอกว่านิกใครหะปักใครหะ ต้องยกย่องคนที่ควรยกย่องบางครั้งที่ควรยกย่องและต้องตำหนิคนที่ควรตำหนิ ถ้าไม่ยกย่องไม่ตำหนิ เขาถือว่าเป็นคน ไม่มีสมองที่จะยกย่องคนและตำหนิคน จับผิดจับถูกคนไม่ได้ อันนี้อยู่ยากนะคนจับผิดจับถูกคนไม่ได้คุณจับแต่ผิด แล้วไม่จับถูกมั้งเหรอ ขอฝากแค่นี้แหละ
กับขอบพระคุณหลวงพ่อครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับพบกับรายการกัลยาโณโอเคได้ทางช่องทางของ LokWanNee นะครับทั้ง Facebook YouTube แล้วก็การเตือนข่าวสารทาง Twitter ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
อยากกินพิซซ่า อยากกินไก่ทอด อยากกินอาหารญี่ปุ่น อยากกินสุกี้ อยากกินเป็ดย่าง ขอบอกว่า เราไม่มี แต่ถ้าคุณอยากกินข้าวต้มมัด อยากกินเมี่ยงคำ อยากกินมะม่วงน้ำปลาหวาน อยากกินผลไม้สดตามฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสุก มะม่วงมัน กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า มะละกอ ส้มโอ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ดอง หรือแม้แต่ทุเรียนที่เพิ่งส่งมาจากสวน ให้โทรวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สี่ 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 กดหนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง หก หก เจ็ด สาม ห้า ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล เราพร้อมไปส่งให้ทุกคนถึงบ้าน แต่ถ้าไกลกว่านั้น ก็ลองโทรมาคุยกัน อยู่บ้านหลบไวรัสมาวัดไม่ได้ ไม่เป็นไรแต่อิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจที่บ้านได้ด้วยการทำบุญ สั่งซื้อขนมและผลไม้ตามฤดูกาลจากวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี โดยพระพยอมกัลยาโณ ค่อยๆจดเบอร์โทรกันนะครับ ศูนย์ สอง ห้า เก้าห้า หนึ่งสี่สี่สี่ กดหนึ่ง หรือ ศูนย์แปดแปดเก้า หนึ่งหกหกเจ็ดสามห้า โอมเพียง ไวรัสโคโรนาจงหายไป หน้ากากอนามัยจงกลับมาโอมเพียง แล้วพบกับรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณได้ใหม่ที่นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ สาธุ สาธุ